ตามติดชีวิตควาย วันนี้เรามาเดินดู สำรวจควาย ไอ้ต้อนควายเข้าบ้านเข้านา เข้าคอกอู้ไม่ใช่เข้านาอู้ตก เดินตก เบอ รู้จักกันไหมเรา
นะเออเห็นอยู่เร็วกับลูก
ตามติด ป้าแล้วก็ แล้วมันมันมีลูกตัวนั้นน่ะ
เพิ่งคลอด
แล้วมันไปอยู่โดดเดี่ยวปะนั้น
เอาลูกมัน เดินไม่ยังไม่ได้
เอาไปมันเอาไปผูกไว้ด้าน
ไม่ได้ผูกแล้ว
ชีวิต ชีวิตชาวทุ่ง เลี้ยงควาย นายฮ้อยเลี้ยงควาย มาเป็นนายฮ้อยเลี้ยงควายวันนี้ ควายหกสิบตัวควายตัวนี้ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ หกสิบตัว จาก คู่ละหลายแสนเหลือนี้คู่ไม่ถึงแสน หกเจ็ดหมื่นควาย แม่ควายพ่อ ลูก ไม่เป็นราคาเดี๋ยวนี้ อยู่เหลือสองสามหมื่น เลี้ยงควายไป ควายกำลังออกลูกใหม่อีกทีหนึ่ง แม่มองหน้ามีปัญหาเด็กควายเนี่ย ตะวันลับฟ้า ชีวิตบ้านนา เดินมากลางทุ่ง ไล่ต้อนควายกลับบ้านกันเรา ชีวิตเดิน บรรยากาศชาวทุ่งไร่ทุ่ง พระอาทิตย์กำลังสวย ตะวันแยงตา นั้นทุ่ง ลูกควายกินนม โอ้ลูกควายกินนมตามติดก็ไม่ให้กิน แม่ใจร้ายจัง เอ้ยตามติดชีวิตแม่ลูกควายนี้ ตะวันลับฟ้า แยงตา อืม ตามติดชีวิตควายควาย